สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้อง ยามแลงๆ มาเว้าก็เกือบบ่ถืก <laughs> มื้อนี้กะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วเลยพี่น้อง มื้อนี้โอกาสพิเศษจ้า พ่อน้องใบเตยมาพี่น้อง ลุงรอนเพิ่นมา เพิ่นลางานมา เพิ่นสิมาหาหมอ จักตาเพิ่นเป็นหยัง ตาแดง เจ็บตา อีลุงรอน เฮากะได้แนวกินแลงก็คือปลาเผาพี่น้อง เฮาซื้อปลาเผาเป็นชุดมานี่ มีผักมีแจ่วครบจ้า แล้วก็มีต้มกบแซ่บๆ พี่น้อง อาหารแลงมื้อนี้เนาะ
เห็นข่อยบ่เตย
ไปโลดนี่ ไปนี่ อันนี้จะเป็นแจ่ว แจ่วถั่วดิน แจ่วหวานพี่น้อง กินกับพันปลา แล้วก็
บ่ได้เห็นนะ
มีแจ่วส้ม แจ่วส้มแม่นดาวตำเอง
ปากเลย
แซ่บ พ่อน้องใบเตยมา
บ่ได้มา
ลุงรอน อย่าเว้า อย่าสอ อย่าสอด อย่าสอด อย่าอันนั้น
แม่โอย
มาผักกับพี่น้องน่ะ เขาเจ้าขายในตลาดนี่ ครบสูตร มีข้าวปุ้นนำพี่น้อง ขนมจีน ยังอีหยังกระทึกอยู่ อันซุเพิ่นเว้ากันสามพ่อลูกพี่น้อง ลุงกาก ลุงรอน แล้วก็พ่อใหญ่ทอน เว้ากัน ลุงขาวแน่ แต่ลุงขาวเมือแล้ว ข้าวปุ้นก็มีจ้า ผัก ผักยั่วๆ เลย เดี๋ยวผักเฮาก็สิใส่อีหยังไปนำใส่จ้า ลุงกากเพิ่นกะ ลุงกากกันถ่ากินต้มกบเพิ่นน่ะ มาเบิ่งใกล้ๆ ตากล้อง มา ไปลุงกาก ถ่าย ต้มกบพี่น้อง ดาวซื้อกบในตลาด กบโลหนึ่ง แซ่บๆ ต้มใส่ผักกะแยงหอมๆ ใส่มะขามหน่อยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ นี่ถ่ายเบิดผ้าตกเลยค่ะ ตากล้อง เดี๋ยวจะเทน้ำลงไป พ่อใหญ่ทอนกับคุณแม่ เพิ่นมักซดน้ำพี่น้อง นี่ฮ้อนๆ นัวๆ เลยต้มกบ แซ่บ ให้ว้าวเลยจ้า เอาซามใส่เอาบ่ผักค่ะ ผัก นี่แจ่ว ดาวตำ แจ่วเปรี้ยวหวาน
อร่อยมากเลย ติบข้าวอยู่ไหนครับ
ฉันละกินอร่อยก่อนเลยดิ ปูสาดแล้วบ่ สาดยังไม่ได้ปู ถอยไปบัดนี้ตากล้อง จะให้ใบเตยไปปู ถอยไปถ่ายเอานะ
เอาสาดไป
สาดตัวน้อยนั่นแหละ
มามานะ
มันมีผืนหนึ่งเลยบ่ บ่แม่นลูกกะ มันมีชั้นอยู่ในหางผืนหนึ่ง พักก่อน ชิมก่อน แซ่บ แจ่ว อันนี้แจ่วถั่วดิน อันนั้นแจ่วส้ม ไผมักแบบใดก็ตามสบาย ไปไว้เด้อลูก มาเด้อจ้า กินเบิดปลาเถอะนะ กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาจ้า มื้อนี้น้องใบเตยมีพ่อแล้ววันนี้ ใบเตยก็
เห็นหน้าเขา
พร้อมหน้าพร้อมตา ก็พ่อเพิ่นแล้วบัดนี้ กินดูเตย มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงแซ่บๆ นำกัน ปาดติโต
สบายดีลุงป้าเอามา
กินข้าวเด้อจ้าพี่น้อง
กินข้าวก็ต้ม
กินข้าวแลงต้มกบ
ตักบ่ว่าอีสานบ้านเฮา
เอาข้าวปุ้นพี่บ้า
สบายดีกล้องแล้วบ่
สบายดีเลย
สบายดีเลย เตยเด้ สบายดีแล้วบ่
กินตัวเก่าวะ
มาจากกล้องกินแล้วบ่ เดี๋ยวสบายดี
อ้าว สบายดี
ทั้งสอง
FC FC
คุณมาบ้านมาเนี่ย กินข้าวนำ
กินข้าวนำ
คุณพ่อคุณแม่
กินข้าวกับ
นั่งลงไอ้โน่ นั่งข้างนอกนะลูก นั่งลงโลด
อันนั้นลงโลด อ้าว เต็มจอเลย
นั่งโลดลูก นั่งลง อย่าเคาะลูก ลักไล่ อย่าเคาะ กิน กิน
กินอันกาแฟอันนั้นนะ
กิน กิน ฉันจะนั่งชม
เอาบ่วงบ่คู่กันบ่บาดนี่
บ่วงคือหลายอันอยู่เตย
แม่บ่วงมาอีกบ่
คู่อยู่บ่
จะได้กินข้าวจ้า
หั่นน่ะ บ่วงน่ะเต็มอยู่พี่ ไปล้างเอาไปเตย หั่นน่ะ เต็มอยู่นำถ้วยนะ มันนี่พ่อใหญ่ เอาโลด
เขาปลาก็ได้เส้นเลย กินเตยห่อดีๆ ยายเด้จ้ะ
กินกบยายนะ
เอาตัวใดยาย เอาตัวกบ เดี๋ยว
เอาตักกบนะให้ลาวนะ
ว่าเอายังคาหนึ่งเนาะ
เอ้ย เอาบ่มีหม่องเก่า บ่ได้กิน
น้องดาวบ่ได้กิน
เอาน้ำไหม
ตั้งไว้ให้ละกล้องมันมา
เขาใช้บัดนี้
เนี่ย
นี่เอานี่เนี่ยเขา
เขาขางต้นโน่นนี่
แต่กินน้ำ
เอาไอ้โน่ยับไปพูดลูกให้น้องนั่งนี่ โน่ยับไปข้างนะเจ้า นั่งลง กินยัง เอามาให้น้องห้ามถ้วยนะ ถ้วยไข่นะลูก เอามาให้น้อง
เอาข้าวเจ้าให้มัน
ครับดี
กินบ่ลูกข้าวเจ้า บ่ ไอ้โน่นะ เอาบ่
เอาบ่นะ
เอาอยู่บ่ ถามนะ
เอา
บ่เอาก็กินให้ป้า
อย่าเคาะถ้วยเคาะจาน โอ้
เอาสวนกัน
ยังไม่นั่งนี่
อ่านไปเรื่อยนะครับ วีสาหรือว่าอากาศอ้าโตแหละ อย่าบอกยากเด้อ ฟังความ เออ บ่ได้ ได้เนี่ยนะ บ่โต บ่ได้ลูกเอ้ย
อืมจับไป
ตั้งใจ
ค่ำมืดขึ้นมา
ฝึกฝน ฝึกฝนตัวเอง
อยู่คือเจ้าอยู่ฮะ
เวลาไปดูกระเป๋า
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ให้
อยู่คือเจ้าเห็นแม่ใหญ่
บ่กินยามันยากอย่าไปถิ่มบ่วงถิ่มจานใส่แม่ใหญ่เด้อบาป
อืม
บาปสิกินหัวพ่อบอกจำเอา จำไว้ในหัวกะโหลกจำไว้ในใจเขากระดูกดำคนนี้ได้มัน
อีหลากินหยังเอาบ่ข่าวนะ
บ่ควรเฮ็ดอย่าเฮ็ด
บ่เครียดเลย
บ่เอาบ่ข่าวนะ
เครียดอยู่
จำไว้เด้อ พ่อแห้งอยู่ไกลน่ะบ่แม่นว่าพ่อบ่เป็นห่วงพ่อใหญ่เพิ่นบอกเพิ่นสอนน่ะบ่แม่นสิเก็บไปเครียดเพิ่นบอกมีแต่แนวดีๆทั้งนั้น ให้ตั้งใจ
ถ้าไม่ได้เว้ามันพังอยู่
บ่แม่นเฮาอยู่ผู้เดียวเฮาอยู่นำพ่อนำแม่เฮาอยู่นำย่า
ไปบอกกับพัง อยู่กับพ่อใหญ่
ให้มีคุณสมบัติอย่าเฮ็ดเด้อบัดเด้ออย่าให้พ่อเห็นได้บัดใดให้พ่อเห็นได้
สดฮ้อนๆนะยาย
ยินบ่เว้าน่ะ เออนั่นแหละให้เออให้เออในใจเออจำไว้
สด
โอ้ยให้บ่เครียดมันก็เบิดเท่านั้น
ง่าย
บ่เครียดใด
เครียดบ่เป็น
อ้ายเพิ่นเว้าให้มีใจ
บ่เครียดใด
มันมีใจ
เออเฮาเฮ็ดผิด เฮาเฮ็ดบ่ถูก
ก็เลยบ่เป็นคนบาด
สร้างเป็น
เพิ่นเว้าให้เพิ่นบอกนะมีแต่แนวดีๆทั้งนั้น
กูก็ได้ยินแต่อีพ่อเราเว้าตั้งแต่กูยังน้อย
พ่อก็อยู่พุ่นพ่อก็อยู่เบื้องหลังพ่อก็เบิ่ง
กูบ่เครียดเป็นกูน่ะหมอจรบัดบ่เครียด โอ้ยเรา
พ่อใหญ่เราสิปันมุดให้คันเป็นคนน่ะ
อืม
อืม
ทำมุกเอา
อืม
เฮ็ดเอาเด้อ
เราว่าปันกันกับอีนาวเรา
อืมยืมนะ
ฟังความ
ฉันจะเฮ็ดคือทางผู้
บ่ให้เอาแนว
อืมแนวบ่ดี
บ่ตกงาน เป็นแนวบ่ดีปล่อยไป
กรรมพันธุ์มันก็สิ
อืม
อยู่ได้บ่
แล้ว
กรรมพันธุ์มันขึ้น
ว่าอะไรแนวมัน
ไปไหนลูก
ปล่อยเขาไปเขาไปเลยนั่งอยู่นี่
มันมาแนวว่าสิ
ฝึกฝนเอาหล่อหลอมเอาตัวเอง
ไปบันแม่
ว่ากูเลี้ยงแต่น้อยๆมันก็บ่ได้เป็น
มันอยู่ในใจมันมี
บอกกับ
บันทึกให้แม่นะ
เออ